สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าชูช่องวิไลให้โชคครับ เสาร์ของวันที่ ยี่สิบเก้า ครับท่ามกลางบรรยากาศสายฝนพึ่งหยุดพึ่งซาบลงไปนะครับ บรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มกัน คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ครับ เอาแนวทางตัวเลขครับของเจตูนครับถือว่าเปิดตัวทางช่องเฮา เจตูนครับเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้ อ่าเดินเพิ่นว่าเดินดีมาหลายงวดติดแล้วครับตัวเลขแนวทางของเจตูนนะครับ อ่าเพิ่นส่งมาเป็นบนอย่างเดียวนะครับ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นของเจตูน สินาติดตามส่ำใด คุณพ่อคุณแม่ครับขอมาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮา ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางเจตูนนะครับได้ส่งมาให้มื้อนี้ กับเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เพิ่นว่าบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง ครับ สีนาติดตามซ้ำใดนั่นนะครับคุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชม นะครับ มักชอบ เฮากระจังตามว่ามักกะปล่อยผ่านนะครับเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับคุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของเจตูน ประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กัน ถือว่าเป็นการเปิดโตเป็นเซียนใหม่นะครับทางช่องเฮา นะครับที่น่าติดตามสำใดนั้นให้จำ อ่าซื้อเจตูนไว้เลยนะครับเจตูนนะครับ เอาครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนับกันครับ เอาครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับของเจตูนนะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ถือว่า เป็นโค้งสุดท้ายกันเลย วิ่งบน อ้าวครับ เจ็ดกับห้า อ่าถือว่าเจ็ดมาแห้งเด้อครับแต่ละสำนักนะครับที่ทางช่องเข้าไปติดตามเจ็ดมาแรง นะครับงวดนี้ ย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวนะครับเพิ่นว่าเป็นบนอย่างเดียว นี่คือเป็นแนวทางนะครับ หรือพี่น้องมักลาง กะสามารถจัดได้ครับแนวทางมีบนมีลางแต่เจตูนนะครับ ขีดเส้นใต้สีแดงว่าบนอย่างเดียว เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นนะครับเพิ่นให้มาแบบนี้นะครับทางช่องเฮากะ มานำเสนอแบบนี้นะครับวิ่งบนเจ็ดกับห้า อ่าแนวทางครับ มีแปดคู่แต่ว่าเพิ่นก็มีตัวเด่นตัวเน้นให้นะครับมีแปดคู่อ่ะมาเบิ่งน้ำกันครับมีศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า สามห้า แปดคู่น้ำกัน อ่าตัวที่เจตูนนะครับ วงกลม มีศูนย์เจ็ด และกันหนึ่งเจ็ดครับหนึ่งห้า สองห้า มีสี่คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ แคปหน้าจอครับเป็นแนวทางฝากตอนกันแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ของเจตูนนะครับ ประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับ วิ่งบน เจ็ดกับห้า สำหรับเลขวิ่งครับเจตูน วงกลมไปที่เจ็ดเม็ดเดียว นะครับ ย้ำว่า คลิปนี้ บนอย่างเดียวนะครับ อ่าบนอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่ครับมาเบิ่งมาชมแล้วมักชอบแคปหน้าจอไว้ พิจารณาครับเบิ่งเป็นแนวทางฝากตอนกันนะครับทางช่องวิไลให้โชคนำมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ดูให้เป็นแนวทางนะครับ อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางครับของเจตูนนะครับก็ถือว่า สำหรับเจ็ด ไปส้นหลายสำนักอยู่นะครับ อ่าถือว่าส้นหลายสำนักอยู่ เจ็ดมาแรงนะครับ อ่าเจ็ดมาแห้งนะครับ อ่าเดี๋ยวอ่านทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี ครับคุณพ่อคุณแม่เฮาได้ฟังอีกรอบหนึ่งได้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง สำหรับผู้แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮาก็หวังว่าสิจดทันไว้ครับ อ่าครับแนวทางมีศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า สามห้า แนวทางเจตูนครับวงกลมไปสี่คู่ อ่ามี ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า สองห้า สี่คู่นะครับเจตูนวงกลมไปสี่คู่ อ่ามักชอบแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่าครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้ากันแล้วครับช่วงเช้าของที่ยี่สิบเก้าแล้ว <coughs> ขออภัยนะครับขออภัยนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายเลยนะครับสำหรับเจตูนอ่ะย้ำตัวเลขแนวทาง บนอย่างเดียวนะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับถือว่าคือว่าโอ้ สิไปล่างบ่กะบ่ไปหยังนะครับจัดได้เลยนะครับสามารถจัดได้อันนี้เจตูนคำนวณจากสูตรคำนวณของเพิ่นว่า น่าจะเป็นบน นะครับเอา น่าจะเป็นบนเพิ่นก็เลยว่าบนอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่มักชอบเอาไว้ล่างกับบ่เป็นหยังนะครับบ่ให้เสียหาย บ่แน่บ่นอนนะครับแนวทางของรัฐบาลไทย มีบนมีล่างอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นความคิด ของเจ้าของสูตรคำนวณเพิ่นนะครับอาจจะเป็นบนนะครับ เอาครับขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่เด้อครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮานะครับ ช่วงนี้นะครับทางช่องเฮาก็พยายามครับเสาะหาสำนักใหม่ๆสำนักที่ว่าเด็ดว่าดัง ครับมาฝากมาตอนกัน เพื่ออยากให้คุณพ่อคุณแม่และก็ เอฟ ซี ทางช่องเฮา ได้มีโชคมีลาภกัน แต่ละเดือนนะครับ รัฐบาลประกาศผลสองครั้งก็อยากให้มีโชคมีลาภกันสู่คู่สู่คนนะครับ เงินรัฐบาลไทยหลายนะครับพี่น้อง แต่เฮ็ดจังใด เฮาสิได้นะครับ ก็เลยเสาะหา แนวทางจากสำนักต่างๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เฮา เอาครับขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข ของเจตูนนะครับเจ้าของแนวทางที่ส่งตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องเฮาขอกราบขอบคุณขอบคุณเจตูนเจ้าของแนวทางอีกรอบหนึ่ง นะครับ ที่มีความกรุณาอนุเคราะห์นะครับทางช่องเฮา ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ครับทางช่องมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคกันให้ได้มีโชคมีลาภกัน ในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับอาตัวเลขแนวทางของเจตูนนะครับคุณพ่อคุณแม่ขึ้นสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หวังว่าคือสิจดท่านครับ วิ่งบนเจ็ดกับห้าเลขวิ่งเด่นไปที่เจ็ดนะครับเป็นบนอย่างเดียว แนวทางครับเดี๋ยวผมสิอ่านตั้งแต่ตัวเด่นของเพิ่น เด่นศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง ห้านะครับสี่คู่เป็นบนอย่างเดียวศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง ห้า อ่ะแนวทางของเจตูน ประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม นะครับ อาสุดท้ายนี้นะครับทางช่องวิไลให้โชคขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ทางช่องไป นะครับโอกาสหน้าพอกันไม่คลิปหน้า ให้คุณพ่อคุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญ สุขๆมันๆร่ำรวยสุขุสุขคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ